อีกคำสั่งหนึ่งที่น่าสนใจในเครื่องมือของ Built-in Graphics ก็คือคำสั่ง crop นะคะ crop ตรงนี้ก็คือใช้สำหรับในการตัดภาพนะคะ ก็คือตัดเอาเฉพาะส่วนที่คุณต้องการ แต่ส่วนที่คุณไม่ต้องการนั้นก็ตัดทิ้งไป แต่การตัดภาพนั้นคุณต้องระวังให้ดีด้วยเพราะว่า ถ้าคุณใช้เครื่องมือนี้ในการตัดภาพ โปรแกรมจะทำการเซฟนะคะ หรือบันทึกรูปภาพล่าสุดทับรูปภาพเดิม ดูจากตัวอย่างรูปภาพตัวนี้นะคะ ภาพตัวนี้เดิมกว้าง 231 พิกเซลนะคะ สูง 184 ขนาดของไฟล์คือ 18K ถ้าหากว่ามีการใช้เครื่องมือ crop เข้ามา ขนาดของไฟล์จะเปลี่ยนไปตามขนาดที่เราตัดนะคะ ให้คุณคลิกที่รูปภาพแล้วก็คลิกที่เครื่องมือ crop ตัวนี้ จากนั้นก็เลื่อนเมาส์ไปที่ Handle เพื่อปรับ เลือกขนาดนะคะที่คุณต้องการ ว่าคุณต้องการขนาดไฟล์รูปภาพประมาณเท่าไหร่ นี่คือพื้นที่ที่เราเลือกที่จะเอานะคะ ส่วนพื้นที่ที่เราไม่ได้เลือกมันก็จะถูกตัดทิ้งไป สามารถที่จะยกเลือกตำแหน่งในการตัดได้ด้วย สมมติว่าเราตัดเอาแค่นี้ นะคะ พอคุณเลือกขนาดของรูปภาพที่ต้องการได้แล้ว ก็กด Enter ที่แป้นคีย์บอร์ด ก็จะได้ขนาดของรูปภาพใหม่เข้ามา และสังเกตที่ Panel Property ด้านล่างนะคะ ขนาดของไฟล์เดิม 18K ตอนนี้เหลือ 11K ละ กว้างเหลือ 125 สูงเหลือ 111 นั่นก็หมายถึงว่าถ้าคุณไปทำงานอย่างอื่นต่อ ภาพของคุณจะกลายเป็นภาพปัจจุบันคือภาพนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีภาพต้นฉบับเดิมที่มีรูปขนาดเต็มเก็บไว้ คุณก็ไม่สามารถที่จะเอาภาพเดิมมาใช้ได้ เพราะฉะนั้นคุณควรจะเก็บตัวต้นฉบับเอาไว้ ข้างนอกนะคะเว็บไซต์ แล้วเกิดว่าคุณมาตัด รูปภาพในเว็บไซต์แล้ว ขนาดของรูปภาพจะได้กับเท่าขนาดที่คุณตัดเป็นภาพปัจจุบัน มันก็จะบันทึกทับของเดิมโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ นี่คือการใช้เครื่องมือ crop ในการตัดภาพ